สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บมะเขือกันค่ะ มะเขือเทศสุกแล้วค่ะทุกคน มะเขือเทศสดๆจากสวนนะคะ วันนี้ไม่สุกมากเท่าไหร่นะคะ เราจะเก็บหน้าร้อนเราจะเก็บวันละสามวัน อาทิตย์ละสามครั้ง วันนี้วันศุกร์นะคะ เราจะเก็บวันจันทร์ วันพุธแล้วก็วันศุกร์ นี่ค่ะมะเขือเทศสดๆจากสวนเลยนะคะทุกคน ลูกใหญ่น่าทาน สวยงามมากค่ะ ค่ะ ลูกสวยกลม สวยๆทั้งนั้นเลย มาเก็บกันค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับในสวนนะคะ เพราะว่าปลูกเสร็จแล้วงานหลักก็คือเก็บใบ แล้วก็เก็บมะเขือเทศแหละค่ะ แล้วก็พันยอดสามอย่างไม่มีอะไรก็วนไปวนมาทั้งปีไม่ทั้งปีทั้งฤดูกาล เก็บไปแล้วก็คัดไปด้วยนะคะ ลูกเสียลูกเน่าแล้วก็ทิ้งใส่ถังขยะ คัดไปเกรดสองด้วยค่ะ เกรดสองลูกก็จะเล็กไม่สวย แล้วก็ใส่เป็นเกรดสองเข้าไปวันนี้ไม่ค่อยสุกเยอะ และไม่ค่อยจะแดงเท่าไหร่นะคะ มีอยู่นิดหน่อย ไม่ค่อยเยอะ เก็บไปค่ะ ยาวๆเลย นู่นก็มีนะคะ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นไม่นั่งค่ะ ฝั่งโน้นยืนเก็บ ก็มีรถเก็บแล้วก็ใส่ไปตามร่องนะคะ สดๆจากสวนค่ะ มะเขือเทศสวยๆ พร้อมทาน สีเหลืองเราก็มีนะคะทุกคน ลูกใหญ่ใหญ่ สีเหลือง สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ลูกสดๆสวยๆเลยสวัสดีมีความสุขอ้อยเหงื่อแต่เช้าเลยวันนี้แดดแต่เช้าเลยนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ ขอตัวทำงานก่อน บ๊ายบายค่ะ